เครื่องเกมพังตกน้ำน้ำท่วมจะแก้ไขซ่อมแซมยังไงกันดี สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ค่ำคืนวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับก็มาพูดเกี่ยวกับการซ่อมแซมแซมกันหน่อย เพราะตอนนี้พี่น้องเกมเมอร์กับโซนจังหวัด ภาคใต้ต่างๆนะครับจังหวัด สงขลาพัทลุง นะครับหรือว่าจะเป็นสตูลหรือจะเป็นจังหวัดรอบๆใกล้เคียงนะครับก็ขอเอาใจช่วยให้ตัวสถานการณ์นั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้มีแรงมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับสู้ๆนะครับ ก็เรียกว่าสถานการณ์นะครับก็คงจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ และก็คงจะมีพี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนก็เริ่มที่จะเข้าไปยังที่พักนะครับหรือว่าที่พักอาศัยเพื่อที่จะเข้าไปสำรวจความเสียหายต่างๆที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับซึ่งถ้าหากคุณคือเกมเมอร์ก็คงจะหนีไม่พ้นกับการเข้าไปดูความเสียหายของเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ตัวเองนั้นใช้งานอยู่แทบจะทุกวันนะครับบางคนก็อาจจะถือติดออกมาในตอนที่หนีน้ำก็ถือว่าโชคดีไปแต่บางคนก็ประเมินว่าน้ำอาจจะมาไม่ได้สูงมากก็เรียกว่าเอาแค่ขึ้นที่สูงแต่รอบนี้น้ำมันมาสูงจริงๆนะครับก็อาจจะทิ้งคราบต่างๆเอาให้เห็นก็พอที่จะประเมินได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่รอดนะเพราะระดับน้ำตอนนี้มันลดลงแล้วไงใช่ไหมครับแต่ตัวคราบที่บนตัวเครื่องเนี่ยมันเห็นเป็นรอยน้ำอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้แหละผมเองก็อยากจะมาแนะนำนะครับหรือว่ามาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้เตรียมความพร้อมกันไว้หน่อยแล้วกันอย่าไปทะลึ่งหรือว่าอย่าไปซุกซนนะครับเพราะบางทีมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากเท่าที่จำเป็นนะครับมันอาจจะทำให้ตัวเครื่องเกมเหล่านั้นกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับก็เรียกว่าเป็นการป้องปรามหรือว่าป้องกันในระดับหนึ่งแต่ผมเองก็ต้องวงเล็บไว้นะว่ามันก็ยัง 50-50 นะครับของแบบนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้โดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะมันไม่ถูกกับน้ำจริงๆนะครับแต่ถามว่าผมเองนั้นเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับน้ำแบบนี้บ้างไหมนะครับถ้าใครจำได้ในปี 2022 นะผมเองก็เจอน้ำเหมือนกันนะครับทำลายตัวเครื่องเล่นไม่ใช่เครื่องเล่นเกมดิตัวจอย controller Dual Sense ของ PS5 เนี่ยไปกับตาเลยนะครับถ้าหากเพื่อนๆจำไม่ได้ไปรับชมพร้อมกันเลย
ผ่านมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ หลังจากที่จอย controller Xbox Series และ DualSense ได้ลงไปเล่นในน้ำทะเล และในวันนั้นช่วงที่ aconztv ถ่ายทำคลิปที่หาดท่าไทรก็มีข่าวเรื่องน้ำทะเลได้ซัดข้ามขึ้นมาบนถนน บนบริเวณหาดทรายแก้ว ตำบลไม้ขาว จังหวัดภูเก็ตเช่นกัน แต่ถ้ามาแรงขนาดนี้ aconztv ก็เชื่อได้เลยนะครับ ว่าตัวจอย controller ทั้งสองไม่มีทางมาให้เพื่อนๆ ได้เห็นตัวเป็นๆอีกแน่นอน แถมก็นำมาล้างน้ำเปล่า ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ในฝั่งของตัวจอย Xbox Series ส่วนทาง DualSense นั้นก็ได้ช็อตไหม้ไปแล้ว อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ถ้าไม่ได้ไปกดที่ตัวสวิตช์ตัวจอย ก็คาดว่าน่าจะรอดอีกเช่นกัน และตัว controller ของ Xbox Series นั้น มันก็ยังใช้งานได้กับในโหมดใช้สาย แต่ตอนนั้น aconztv ก็ยังไม่วางใจนะครับกับการใส่แบตเตอรี่เข้าไปใช้งานกับโหมดไร้สายทำไงได้ล่ะครับเพราะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการแกะงัดนั้นก็ไม่พร้อมเช่นกันกับการมาอยู่ต่างจังหวัดครั้งนี้ก็เอาเท่าที่จะทำได้กับการแกะถอดเพื่อระบายความชื้นออกมาให้ได้มากที่สุดก็ด้วยการหยิบหาเอาอุปกรณ์ใกล้ตัวมาใช้เท่าที่จะทำได้อย่างเช่นบัตรแข็งต่างๆที่เป็นสมาชิกไว้หรือจะเป็นที่ตัดเล็บเพื่อใช้ในการงัดแงะเมื่อแกะฝาครอบของตัวด้านข้างของตัวจอย Xbox Series ออกก็จะเห็นเลยนะครับว่าขนาดเหวี่ยงสะบัดและทำการเป่าลมแล้วก็ยังมีบางจุดที่ยังคงมีเศษทรายหรือตัวน้ำที่ยังขังอยู่ก็คงทำได้เพียงเท่านี้แหละครับเพราะยังไงในครั้งนี้ก็ต้องทำการทดสอบการเล่นเกมผ่านข่าวกับต่างจังหวัดครั้งนี้จริงๆนะครับ
เป็นไงครับตอนนั้นโอ้โหเรียกว่า จอย Play 5ไม่รอดเพราะว่าผมเองนั้นดันไปโดนตัว touchpad นะครับพอไปโดน touchpad เนี่ยรู้สึกว่าตัวไฟมันจะวิ่งพอไฟมันวิ่งไฟมันกระพริบแป๊บหนึ่งผมรู้เลยว่าจอยเนี่ยช็อตแล้วแน่นอนพอแกะออกมาก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะมันยังมีน้ำคงค้างไว้อยู่นะครับเพราะตอนนั้นสดๆเลยนะครับ ส่วนตัวจอย Xbox เนี่ยถือว่ารอดเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ภายในนะครับมันสามารถที่จะถอดออกได้ง่ายกว่าของตัว Play 5นะครับก็เลยรอดไปและ พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยผมรีบล้างเลยนะล้างน้ำสะอาดนะครับล้างน้ำเปล่านี่แหละเพราะอย่าลืมว่ามันคือน้ำทะเลน้ำเค็มนะครับใครที่ไม่รู้นะครับว่าน้ำเค็มมันมีอันตรายมากกว่าน้ำปกติขนาดไหนผมบอกเลยว่าคูณ2ไว้ก่อนเลยนะครับหากถ้าตกน้ำได้เนี่ยไม่เลือกที่จะตกน้ำทะเลนะครับขอตกน้ำเปล่าๆน้ำคลองนี่แหละดีกว่านะครับเพราะว่าตัวน้ำทะเลนั้นมันจะมีความเค็มนะครับมันก็อาจจะไปทำลายในเรื่องของตัวแผงวงจรหรือว่าไปเร่งปฏิกิริยานะครับให้ตัวแผงวงจรหรือว่า ตัวลายทองแดงต่างๆเนี่ยเกิดคราบออกไซด์หรือว่าจะเป็นตัวคราบตะกันเนี่ยได้เร็วมากขึ้นกว่าน้ำปกตินะครับดังนั้นก็ต้องรีบคลีนแต่สุดท้ายตัว จอย Xbox ตัวนั้นก็รอดนะครับก็รอดกลับมาได้ซึ่งในตัววันนี้นะครับผมเองก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับมันก็คงจะเป็นวิธีที่พอที่จะช่วยได้ในระดับเบื้องต้นนะครับแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดนะครับผมก็บอกเลยว่าควร ที่จะ ส่งเข้ามือช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยตัวเครื่องเนี่ยสมมติว่ารู้นะว่ามันจมน้ำไปแล้วนะครับจมน้ำไปเลย เครื่องเกม Play 5จมน้ำไปแล้ว แล้วเพื่อนๆอาจจะทิ้งเอาไว้รอให้มันแห้งใช่ไหมครับพอรอมันแห้งอาจจะมีความเสี่ยงว่าเอ๊ะจะเอาไงดีจะซ่อมหรือไม่ซ่อม อ่ะลองเสียบไฟดูก่อนแล้วกันพอเสียบปั๊บ ติดเว้ย เครื่องใช้ได้เพื่อนๆอาจจะ เย้ happy นะครับว่าโอเคแต่ผมบอกเลยว่า ไม่โอเคนะ เพราะอย่าลืมว่าเครื่องมันคือจมน้ำไปแล้วนะ แต่ว่าโอเคเครื่องมันแห้งใช่ไหมครับสภาพเครื่องมันแห้งทุกอย่างกลับมาเสียบไฟได้ปกติใช้งานได้เหมือนเดิมแต่อย่าลืมว่าภายในของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้กัน เป็นไงล่ะครับ มันมีในเรื่องของตัวซิลิโคนอยู่ด้วย นะครับตัว Thermal Pad นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Liquid Metal นะครับในการที่จะช่วยระบายความร้อน ของตัวอุปกรณ์ต่างๆที่มันมีความร้อนสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว CPU GPU เองนะครับหรือว่าจะเป็นตัว Mat RAM ต่างๆไอ้ตรงส่วนนี้แหละนะครับที่มันอาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการโดนน้ำตอนที่มันท่วมอยู่นะครับถึงแม้มันจะ ยังคงทำงานได้อยู่ก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าประสิทธิภาพในการทำงานนั้นมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ดีเหมือนเดิมผมเลยเองก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะสำหรับคนที่ รับความเสี่ยงตรงส่วนนั้นไปแล้วนะครับก็คือเครื่องจมน้ำไปเลย จมไปแล้วนะแล้วเพื่อนๆก็จะบอกว่าเฮ้ย ฉันก็แกะไม่เป็นนะครับแต่เครื่องเนี่ย มันน่าจะแห้งสุดๆแล้วภายในเพราะทั้งเป่าลมนะครับ ให้การถ่ายเทระบายอากาศดูแล้วน้ำเนี่ยมันระเหยหมดแล้วแน่นอนนะครับพอมาเสียบไฟปุ๊บมันติดนี่ใช่ไหมครับถ้ามันติดแบบนี้ เพื่อนๆถือว่าโชคดี นะครับ ถือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังคงทำงานได้ มีประสิทธิภาพอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆส่งเข้าหาช่างนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการคลีน ทำความสะอาดเพราะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่า ไอตัวคราบน้ำต่างๆเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าน้ำเนี่ยมันสะอาดขนาดไหนมันมีสิ่งเจือปนอะไรมาบ้างนะครับเพราะ สุดท้ายถ้ามันไม่มีการทำความสะอาดนะครับตัวลายวงจรหรือว่าแผ่นปริ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้น คราบพวกขี้เกลือหรือว่าตัวตะกันเกิดขึ้น นะครับตามมาจะช้าหรือว่าเร็วนะครับเพราะว่าผมเองก็แวะไปที่ห้างเมกาพลาซ่าบ่อยๆนะครับซึ่งผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าห้างเมกาพลาซ่าก็คงยังเป็นห้าง ที่มีช่างมากฝีมือมากความสามารถในด้านของการซ่อมแซมเกี่ยวกับตัวฮาร์ดแวร์ของทางด้านวงการวิดีโอเกมมากที่สุดในประเทศไทยอยู่นะครับและผมเองก็มักจะหยิบตัวเคสต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกับเพื่อนๆในทางช่อง aconztv อยู่อย่างเป็นสม่ำเสมอนะครับหรือบางเคสก็ รับซ่อมแซมหรือว่าคอยช่วยเหลือให้กับเพื่อนๆ อยู่แทบจะทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงส่วนนี้แหละนะครับผมเองก็ไปเจอเคสนะครับอย่างเช่นตัวน่าจะเป็นตัว Joy Controller นะครับที่เป็นบนตัวแผ่นปริ้นพอแกะออกมานะครับช่างก็บอกเลยว่าดูสิมันมีรอยคราบอยู่เพราะผมว่าเป็นคราบเนี่ยผมประเมินเลยนะมันเหมือนกับเป็นคราบขี้เกลือที่โดนเกี่ยวกับน้ำเค็มนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้เข้าไปสอบถามกับเจ้าของตัวจอยนะครับว่าไปโดนน้ำอะไรมานะครับแต่จากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมดูคราบเนี่ยมันคล้ายๆนะครับมันคล้ายๆนะครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้แหละถ้าหากเพื่อนๆ เครื่องจมน้ำแล้ว ระบายความชื้นของมันเนี่ยออกไปจนหมดใช่ไหมครับแล้วมันเปิดติด ผมก็ยังคงแนะนำนะครับว่าให้ส่งมือให้ช่างทำการคลีนทำความสะอาดต่ออีกรอบนะครับและถ้าเป็นไปได้ก็คือเปลี่ยนไอ้เรื่องของตัวเจ้า thermal pad นะครับหรือเจ้าตัว liquid metal นะครับเพราะอย่าลืมว่าไอ้ตัว สารตัวเนี้ยนะครับ มันก็คงจะมีการเสื่อมไปตามกาลเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งไปโดนพวกน้ำอะไรเข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว สารไอตัว liquid metal หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว thermal pad นะครับที่จะเป็นตัวระบายความร้อนตามจุดต่างๆของตัวเครื่อง PlayStation 5 ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของตัว CPU GPU หรือว่าจะเป็นตรงบริเวณของตัว Mat RAM นะครับไอ้ตรงนี้แหละนะครับมันอาจจะมีประสิทธิภาพที่ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็ให้ทำการคลีนหรือทำการเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับก็ผมก็คาดว่าค่าใช้จ่ายน่าจะไม่ได้สูงมากแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้หายห่วงสักทีนะครับว่าตัวเครื่องนั้นโอเคอย่างน้อยมันก็ได้ผ่านการทำความสะอาดมาแล้วนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับที่ เปิดไม่กล้าเสี่ยงที่จะเปิดใช่ไหมครับไม่กล้าเสี่ยงเลยก็คือเจอสภาพเครื่องที่จมน้ำเลยอันนี้ผมก็แนะนำเลยว่าควร ที่จะส่งตัวเครื่องนี้เข้าสู่มือช่างที่มีความรู้ความสามารถ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และย้ำช่างไว้เลยนะว่าเครื่องนี้ตกน้ำมานะครับอย่าไปบอกว่าเครื่องเปิดไม่ติดไม่อะไรนะให้บอกไปเลยว่าเครื่องตกน้ำมานะครับช่างเขาเองจะได้เรียงลำดับตัว priority เนี่ยให้มาอยู่ในระดับต้นๆนะครับเพราะถ้าหากยิ่งทิ้งไว้นานอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดคราบตะกรันหรือว่าคราบขี้เกลืออะไรเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ งานที่ดูแล้วไม่ได้ มีความเสียหายมากกลายเป็นงานงอกเกิดขึ้นมาได้นะครับอันเนี้ยก็ต้องบอกทางช่างเนี่ยกำชับเอาไว้เลยนะครับว่าเฮ้ย เครื่องเนี่ยโดนน้ำตกน้ำมาทั้งตัวเลยนะบอกไว้แบบนั้นเลยนะครับแล้วทางช่างเองเขาก็จะได้รีบทำการแก้ไข ในตรงส่วนนี้เอานะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับพอที่จะมีความรู้ในทางด้านช่างอยู่บ้างนะครับรับความเสี่ยงในเรื่องของการแกะงัดตรงส่วนนี้ได้แต่ไม่ได้มีเวลาในการที่จะหาช่างนะครับหาช่างต่างๆไอ้ตรงนี้ก็คงจะต้องใช้วิธีในเรื่องของการรื้อเลย นะครับรื้อตัวเครื่องออกมาเลย รื้อออกมาให้หมดเลยแล้วก็ทำการ ให้ตัวความชื้นหรือว่าตัวคราบน้ำต่างๆเนี่ยให้มันระเหยออกไปนะครับถ้าเป็นไปได้ควรใช้พัดลมปกตินี่แหละนะครับพัดลมบ้านเนี่ยไม่ต้องไปใช้ตัวไดร์เป่าผมความร้อนเพื่อที่จะไปเร่งให้มันระเหยให้มันเร็วนะไม่ต้องนะครับปล่อยให้มันระเหยไปตามธรรมชาตินะครับ แบบอุณหภูมิห้องปกตินะครับไม่ต้องไปเร่งทำปฏิกิริยามันมากนะครับไปแบบนี้ จนมันแห้งสนิทแล้วก็ทำการส่งเข้า ช่าง ในการทำความสะอาดหรือว่าตรวจเช็คสภาพต่อไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีนะครับเบื้องต้นในการที่จะ ดูแลตัวเครื่องที่ตกน้ำหรือว่าโดนน้ำท่วมต่างๆเนี่ยพอที่จะทำให้มันกลับเข้ามา ใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนในเรื่องของตัวการ รับความเสี่ยงตรงส่วนอื่นๆนะครับผมเองก็บอกเพื่อนๆนะว่าก็ทำใจกันไว้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งเองเราก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะครับกับตัวเคสของเครื่องตกน้ำเนี่ยมันจะ 100% ไหมนะครับว่ามันจะซ่อมได้แบบ หายเป็นปิดทิ้งหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆก็ต้องคุยกับทางช่างให้ดีๆนะครับว่ามีการรับประกันในตัวเคสการซ่อมตรงส่วนนี้กี่เดือนกี่วันนะครับหลังจากที่มีการซ่อมแซมแล้วนะครับทำการเปลี่ยน thermal pad แล้วหรือว่าจะเป็นตัว liquid metal แล้วนะครับไอ้ตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ควรที่จะสอบถามทางช่างนะครับว่าได้ทำการเปลี่ยน ตรงส่วนไหนบ้างนะครับกับตัวอะไหล่ที่มีความเสียหายนะครับแต่ผมที่มองเอาไว้เลยนะครับมันก็ควรที่จะเปลี่ยนในเรื่องของตัว thermal pad นะครับกับตัว liquid metal นะครับถ้าในเคสที่เครื่องจมน้ำนะครับเพื่อนๆเครื่องจมน้ำอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่ผมเอามาพูดคุยนะครับมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับกับตัวสถานการณ์ของตัวอาการเสีย ที่น่าจะเป็นที่ยอดนิยมกับพี่น้องชาวใต้ที่ได้ประสบปัญหาในเรื่องของตัวอุทกภัยครั้งนี้นะครับกับตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับก็ขอเอาใจช่วยกับตัวการซ่อมแซมนะครับว่าอย่าให้มันหนักไปมากกว่านั้นนะครับส่วนคนไหนที่ อยากจะให้ผมเองนะครับช่วยดูให้นะครับอาจจะส่งเครื่องมาที่ช่างที่กรุงเทพแล้วนะครับหรืออาจจะ ขอข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับก็บอกผมได้นะครับเพราะผมเอง ไปถ่ายคลิปที่ห้างเมกาพลาซ่าแทบจะทุกสัปดาห์นะครับก็กริ้งกลางมาบอกได้นะครับยังไงผมเองก็พอที่จะแวะเข้าไปดูแวะเข้าไปอัปเดตนะครับกับอาการซ่อมอาการเสียของเพื่อนๆ ให้ รายงานให้ได้นะครับว่าว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆว่ะมันเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะพี่น้องบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพผมเข้าใจนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นสถานการณ์จริงๆนะครับว่าตอนนี้ถึงคิวไหนแล้วคิวไหนแล้วแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีงานซ่อมมาเยอะๆเนี่ยโอ้โห ช่างเนี่ย อาจจะไม่พอนะครับ อาจจะไม่พออาจจะต้องรอคิวก็ต้องเข้าใจตรงส่วนนี้กันไปด้วยอีกนะ อย่างเช่นตัว Joy Controller Dual Sense ของผมเนี่ยโอ้โห เข้ามาบางคนเนี่ยใช้เป็นตัว Joy Dual Sense Edge ด้วยใช่ไหมครับก็ต้องมีการ config มีการปรับโน่นปรับนี่มากกว่าปกตินะครับมันก็ เกิดส่งผลกระทบความล่าช้ากับคิวต่อๆไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงผมเองก็จะรีบเคลียร์นะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับวันนี้ก็เพิ่งส่งไปตัว Dual Sense Edge ไป1ตัวนะครับกับการเปลี่ยนแบบ Hall Effect นะครับอันนี้แหละก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเองมาพูดคุยนะครับแล้วก็ตัวประสบการณ์ต่างๆเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ให้ได้รับรู้กันไว้ นะครับเกี่ยวกับ การซ่อมแซมหรือว่าวิธีดูแลเบื้องต้นก่อนที่จะส่งให้กับ ช่างที่มีความรู้ความสามารถกับการซ่อมตัวเครื่อง PlayStation 5 ในเคสของตัว น้ำท่วมนะครับส่วนตัว Joy Controller นะครับถ้ามันจมไปด้วย อยู่เฉยๆอย่าไปกดอย่าไปแตะปุ่มอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่ภายในนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีความรู้เองนะครับก็แกะก็งัดได้แต่ตอนแกะตอนงัดเนี่ยมือตัวเองก็อย่าเผลอไปโดนปุ่ม ในเรื่องของตัว power ของมัน ด้วยนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าภายในนั้นยังมีน้ำค้างอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะแจ็คพอต เสียหายเหมือนกับผมที่โดนน้ำทะเลในครั้งนั้นและพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ